สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดาเนียนาคสุข ชื่อเล่นชื่อดาเนียค่ะ
ดาเนียมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างคะ
เปียโนค่ะ หนูร้องเพลงเก่งค่ะ
ถ้าอยากเก่งแบบน้องดาเนียต้องทำยังไงคะ
ต้องตั้งใจเรียนค่ะ ทำกิจกรรมให้ดีที่สุดสำหรับเพื่อนๆที่มีความสามารถมาส่งผลงานกันเยอะๆนะคะ
หนูชื่อเด็กหญิงภัคพรชื่อเล่นชื่อพันลินค่ะ
พาลินเคยมีผลงานอะไรมาแล้วบ้าง
หนูเคยได้รับรางวัลเด็กดีมีน้ำใจได้เป็นหัวหน้าห้องค่ะ
ทำยังไงถึงจะได้เป็น brand ambassador คะ
เป็นตัวอย่างที่ดีให้เพื่อนๆค่ะ หนูอยากให้เพื่อนๆมีความสามารถเก่งๆเหมือนหนูค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลภาชื่อชื่อน้องริบบิ้นค่ะ
ถ้าสมมติว่าอยากจะเป็นเด็กเก่งและดีต้องทำยังไงบ้างคะ
หนูช่วยงานพ่อแม่และตั้งใจเรียนค่ะ หนูก็ชอบกิจกรรมด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีผลงานที่โดดเด่น อย่าลืมส่งผลงานกันเข้ามานะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปูชิตาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องป๊อปค่ะ ผลงานที่โดดเด่นก็มีร้องเพลง เต้น ตอน บี เค เอฟ หนูก็ไปเดินแบบค่ะ แล้วก็ตอนไปงาน Kazz Award ก็ไปรับรางวัล แล้วก็ไปเดินแบบค่ะ
ถ้าอยากเป็นเด็กที่เก่งและดีเหมือนน้องป๊อปต้องทำยังไงคะ
เป็นเด็กดีให้กับพ่อแม่ ทำตัวให้เป็นที่รักของทุกคนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความสามารถและอยากเป็น brand ambassador อย่าลืมส่งผลงานเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภัสรินโพเองสาวค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องเซรีนค่ะ
น้องเซรีน ถ้าอยากเป็น brand ambassador แบบน้องเซรีนต้องทำยังไงบ้างคะ
ต้องสมัครเข้ารายการนี้แล้วก็ตั้งใจค่ะ แล้วก็ฝึกเยอะๆค่ะ ฝากถึงทุกคนที่อยากเป็น Ambassador ก็สามารถเป็นได้เหมือนหนูเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพัฒน์พรอนันตกูล ชื่อเล่นชื่อน้องหนูดี อายุเจ็ดปี หนูเคยเดินแบบ ถ่ายแบบ เต้น ร้องเพลง เล่นเปียโน แล้วก็ถ่ายซีรีส์เรื่องตินเต็มใจค่ะ หนูภูมิใจมากๆเลยค่ะที่ได้รับตำแหน่งนี้ค่ะ หนูจะเชิญชวนเพื่อนๆส่งผลงานมาค่ะ ใครที่มีความสามารถส่งผลงานมาเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยายั่งยืนพิพัฒน์กุล ชื่อเล่นชื่อน้องพลอยฟ้าค่ะ
มีผลงานอะไรบ้างครับที่ผ่านมา
เดินงาน Kazz Award ถ่ายแบบ แล้วก็เป็นพิธีกรรายการซุปตาคิดติดดาวค่ะ
ความภาคภูมิใจที่ได้รับตำแหน่ง brand ambassador ของงานวันนี้
หนูดีใจมากเลยค่ะ และหนูจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆรุ่นต่อไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีผลงานดีๆ อย่าลืมส่งเข้ามานะคะ แล้วพบกันวันที่สองกันยาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยาลาศรีสุขชื่อเล่นชื่อน้องย่าค่ะ หนูก็ภูมิใจในตนเองมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่ให้รางวัลนี้กับหนู เพราะว่าหนูเป็นเด็กดีมีความสามารถค่ะ ขอให้เพื่อนๆส่งผลงานให้คณะกรรมการมาดูกันเยอะๆนะคะ และเพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งใน Global Youth Star บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องไออุ่นค่ะ ชื่อจริงชื่อการพิชาวิ่งขำค่ะ หนูอายุสี่ขวบค่ะ
น้องไออุ่นเคยมีผลงานอะไรมาบ้างคะ
เดินแบบ บี เค ไอ เอฟ ค่ะ
น้องไออุ่นทำยังไงคะ ถึงได้เป็น brand am ของ Global Youth Star
ตั้งใจเรียนด้วยค่ะ แล้วก็ทำกิจกรรมค่ะ พี่ๆให้กำลังใจน้องไออุ่นด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัยวดี หิรันลาภ ชื่อเล่นชื่อแพรวา อายุ สิบสาม ย่าง สิบสี่ ปี ผลงานของหนูที่เด่นๆที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีประกวดร้องเพลงได้เหรียญทอง ประเภทเพลงสากลจากฮ่องกงค่ะ เคยออก เอ็ม วี ของพี่เก่งทัชยาทั้งหมด สาม เพลงด้วยกัน แล้วก็เคยเล่นซีรีส์ทั้งหมด สาม เรื่อง และสุดท้ายหนูก็เคยเดินแบบแล้วก็ร้องเพลงของแบรนด์ลาลูในงาน Cat Award ที่ผ่านมาด้วยค่ะ ความภาคภูมิใจของหนูนะคะ ที่ได้เป็น brand ambassador หนูรู้สึกภาคภูมิใจมากที่ได้คัดเลือกจากความสามารถของตัวเองเลยนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่ถูกเลือกมากค่ะ ประทับใจจริงๆ และสุดท้ายนี้นะคะ ด้วยความที่หนูเป็นตัวแทนของงานนี้ หนูก็ขอฝากทุกคนส่งผลงานความสามารถของตัวเอง เข้ามากันเยอะๆนะคะ แล้วก็พบกันวันที่สองกันยานะคะ ขอบคุณค่ะ
เมวินสนุกไหมครับ สนุกไหนยิ้มใส่กล้องหน่อย เมวินสนุกมากอ่าบ๊ายบายใส่กล้องบ๊ายบายใส่กล้องบ๊ายบายใส่กล้องบ๊ายบายไปกินข้าวก่อนนะครับ
กินข้าวหน่อยนะครับ
อ่า
ค่ะ แม่บีนะคะ กันที่มาสุภาพประเสริฐศิลป์นะคะ จากแบรนด์ Boeing Kids ค่ะ วันนี้ได้พาน้องๆทั้ง สาม คนนะคะ ที่คัดเลือกให้เข้ามาร่วมงานนี้ค่ะ คนแรกเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงชยาภาสุภประเสริฐศิลป์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องโบอิงค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงกุลณัดดา กุลมาลา ชื่อเล่นชื่อน้องรถโฟล์คค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงภูสันนิสาพิทักษ์พงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อข้าวสวยค่ะ
แบรนด์ Boeing Kids นะคะ ก่อตั้งขึ้นมาจากชื่อลูกสาวนะคะ น้อง Boeing เป็นชื่อแบรนด์ โดยมีความตั้งใจเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของเด็กๆอะค่ะ ให้มีกิจกรรมเพื่อสังคมหรือเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพของตัวเองค่ะ ซึ่งน้องๆในแบรนด์ของเราอะค่ะ ก็จะมีมากมายความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นรำอย่างน้องข้าวสวยเนี่ยค่ะ เธอรำไทยเก่ง ส่วน Boeing ก็จะมีทั้งเต้น ทั้งร้องทั้งรำ ส่วนรถโฟล์ก็ไม่แพ้กันค่ะ ก็จะรำได้เต้นได้ร้องเพลงได้ค่ะ แล้วเด็กทั้งหมดที่เรานำมาเนี่ยค่ะ เรียนดีทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราได้มาเข้าร่วมงานนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ ที่กิจกรรมดีเรียนเด่นนะคะ ส่งผลงานเข้ามาประกวด เพื่อที่จะรับถ้วยรางวัลในงานนี้นะคะ ซึ่งเด็กๆทุกคนมีโอกาสที่จะส่งผลงานเข้ามา อยากเชิญชวนทุกคนค่ะ
งาน Global Youth Star Award นะคะเริ่มต้นจริงๆเนี่ยมาจากรายการซุปตาคิดส์ติดดาวนะคะซึ่งเป็นรายการสำหรับเด็กนะคะที่ทางเราเนี่ยผลิตนะคะแล้วก็ on air ทางช่อง ห้าเนี่ยมาเป็นระยะเวลา สี่ ปีแล้วนะคะซึ่งตัวนกเองนะคะก็จะเห็นว่าน้องแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถที่หลากหลายนะคะความเป็นซุปตาของแต่ละคนก็อาจจะมีทั้งเรื่องของการเรียนเก่งเรื่องกีฬานะคะหรือว่าเรื่องร้องเพลงเต้นต่างๆมีอยู่มากมายซึ่งเด็กทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นซุปตาของเขาเนี่ยอยู่แล้วจริงๆมันไม่ได้ง่ายนะคะเด็กตัวเล็กๆที่แบบตื่นมาตั้งแต่เช้าเสาร์อาทิตย์แทนที่จะเป็นวันที่พักผ่อนหรือว่าเล่นของเขาแต่เขากลับตั้งใจนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากที่จะให้ award นะคะให้รางวัลกับเขาเพื่อที่จะสร้างความภาคภูมิใจให้เขารู้สึกถึงความสำเร็จแล้วก็ต่อยอดในอนาคตได้ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเตยนะคะ วันนี้เนี่ยน้องเตยอยากจะมาเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาส่ง port เพื่อคัดเลือกรับรางวัลจากองค์ประธานพลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคลในงาน Global Youth Star Award สองพันยี่สิบสาม ค่ะ และทุกคนนะคะจะได้พบกับน้องเตยด้วยเพราะว่าน้องเตยเนี่ยรับหน้าที่เป็นพิธีกรภายในงานด้วยนะคะ พบกันวันที่ สอง กันยายนนี้ที่ Convention Hall ททบห้านะคะ